สวัสดีครับ อันนี้เป็นบวกลบทศนิยมนะครับ มีจำนวนติดลบด้วย ก็ถ้าก่อนยังไม่ได้ฝึกการบวกลบจำนวนเต็มก็ไปฝึกมาก่อนนะครับ เพราะว่านี่เป็นเรื่องที่มีจำนวนเต็มลบด้วยนะครับ โอเค ก็เวลาจะบวกลบจำนวนทศนิยมนะครับ ก็ตั้งจุดให้ตรงกันนะครับ ในกรณีนี้ ห้าจุดสี่ บวกกับลบ เก้าจุดเจ็ด ก็คล้ายกับเอามาลบกันนะครับ เพียงแต่ว่าคำตอบต้องติดลบนะครับ แล้วก็ เก้าจุดเจ็ด ตั้งลบด้วย ห้าจุดสี่ ตั้งจุดให้ตรงกัน แล้วตัวเลขที่เหลือทั้งหลังจุดและหน้าจุดก็ให้ตรงกันด้วยนะครับ อย่างนี้ก็ลบกันนะครับ เจ็ดลบสี่ได้ สาม เก้าลบห้าได้ สี่ นี่ได้ สี่จุดสาม สี่จุดสาม เป็นตัวเลขที่เราได้นะครับ ทีนี้เราจะใส่ สี่จุดสาม เฉยๆเลยหรือเปล่า เรามาดูนะครับ เรามีอยู่ ห้าจุดสี่ บาท สมมติคิดเป็นเงิน แต่เราติดซื้อของไปลบ เก้าจุดเจ็ด ก็คือซื้อของไปหรือว่าติดเงินคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับ เราก็แปลว่าเรายังติดเงินอยู่ สี่จุดสาม ถ้าติดเงินอยู่ก็แปลว่าเราต้องลบลงไปนะครับ หรือถ้าเป็นเป็นเส้นจำนวนนะครับ ถ้าศูนย์อยู่ตรงนี้ เรามีบวกอยู่ ห้าจุดสี่ ตรงนี้อยู่ ห้าจุดสี่ ห้าจุดสี่ บวกอยู่ ห้าจุดสี่ แต่เราลบไป เก้าจุดเจ็ด ลบไป เก้าจุดเจ็ด ก็ลบไป ห้าจุดสี่ แล้วก็ลบไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดลบตรงนี้ ลบอยู่ สี่จุดสาม นะครับ ก็แบบนี้นะครับ วิธีคิด ข้อสอง สิบจุดแปด บวกกับลบ เจ็ดจุดสาม ก็เหมือนกับเอามาลบกันนะครับ มีอยู่ สิบ แต่ซื้อของไป สี่ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลบกัน สิบจุดแปด ลบ สี่จุดเจ็ดสาม ตรงนี้ไม่มีตัวเลขก็เติมศูนย์ให้เขานะครับ จะได้มีเลขเอามาลบกัน ศูนย์ไม่ได้ก็ไปดึงหลักนี้มาเป็น สิบ นะครับ สิบ ลบสาม ได้ เจ็ด นะครับ หลักนี้ถูกใช้ไปแล้ว แปด แปด ก็เหลือ เจ็ด นะครับ เจ็ด ลบเจ็ด ได้ ศูนย์ นะครับ ตรงนี้ สิบ ลบสี่ ก็ได้ หก เลยนะครับ หกจุดศูนย์เจ็ด ทีนี้เวลาจะตอบตอบยังไง หกจุดศูนย์เจ็ด เรามีอยู่ สิบ ลบไป สี่ ก็เหลือ หก ถูกต้องนะครับ เป็นบวกนะครับ ออลองข้อนี้บ้าง ลบ แล้วก็ลบไปอีกนะครับ ลบ สี่จุดเจ็ดเก้า บวกเข้าไปอีก ลบ ศูนย์จุดสี่ เหมือนกับติดเงินอยู่ ลบ สี่จุดเจ็ด แล้วก็ติดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ลบ ศูนย์จุดสี่ เพราะฉะนั้นก็เอามาเลขสองตัวนี้มารวมกัน แล้วก็ยังติดลบอยู่นะครับ เวลาคำตอบก็ติดลบอยู่ ก็คือเหมือนเอาสองตัวนี้มารวมกันก็ สี่จุดเจ็ดเก้า บวกกับ ศูนย์จุดสี่ เฉยๆ ถ้าไม่มีก็เติมศูนย์ได้นะครับ ตัวหลัง เอามาบวกกันนะครับ เก้า หนึ่ง ห้า นี้ใน ห้าจุดหนึ่งเก้า เท่ากับ ห้าจุดหนึ่งเก้า ทีนี้เวลาจะตอบก็มาดู จากลบแล้วก็บวกอีกลบเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นก็ยังติดลบอยู่นะครับ ลบ ห้าจุดหนึ่งเก้า แบบนี้นะครับ ก็เวลาคิดก็ ดูเครื่องหมายด้วยนะครับ ว่า ฝั่งลบเยอะกว่าหรือฝั่งบวกเยอะกว่านะครับ หรือว่าเป็นลบทั้งคู่ นะครับ เรามาบวกกันอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองทำดู เรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กับการบวกลบจำนวนเต็มนะครับ เพราะว่า ก็ต้องได้ใช้บ่อยๆแน่ๆนะครับ โอเค ลองฝึกดูแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ